สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไปตลาดมาจ้า ไปตลาดสดมีนบุรีมาค่ะ ได้ปลาสดๆมาจ้า ได้มา2กิโลนะคะ มื้อนี้บ่ได้หลายค่ะ มื้อนี้ปลาบ่ค่อยมีจ้ะ บ่ค่อยมีหลาย ไปสายนำละจ้า แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ปลาสดมาอยู่ค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อจ้า มาเริ่มครัวกันเลยจ้า มื้อนี้นุชสิมีวิธี คั่วปลาแล้วก็วิธีหมักปลาเก็บไว้จ้ะ เมื่อกี้นี่เป็นปลาเก๋าเนาะจ้ะ ได้มา3โตก็ถือว่าสดอยู่จ้ะ อันนี้เป็นปลาทรายแดงจ้ะ ถือว่าสดนะคะ สด ตายังใสกิ๊กอยู่ค่ะ ท้องบ่แตกจ้ะ วิธีเลือกก็เบิ่งที่
ไม่ใช่ลูก
ตาใสเหงือกแดงแล้วก็พุงเพิ่นสิบ่แตกนะคะ
อย่าออกมา ผ้าเช็ดเอามือ
กดเบิ่งเนื้อก็สิ
ไม่น้ำปลาอยู่รองเท้าลูก
บ่
ให้พ่อเอาผ้าเช็ดมือให้
นิ่ม บ่นิ่มบ่ยุบลงเนาะจ้ะเนาะ
เงินเอาน้ำในขวดของพ่อก็ได้ลูก
เนื้อเพิ่นก็สิคืนโต
ไป ของแม่น้ำในขวด
มื้อนี้นุชก็สิมีวิธี หมักปลาเก็บไว้นะคะ เวลาที่เราเอาปลาออกมาทอดออกมาแกง เอามาทอดก็สิแซ่บ เอามาแกงเนื้อปลาก็สิบ่เละค่ะ งัดเหงือกควักไส้ออกก่อนเนาะจ้า
เก็บไว้โจ๊กหมูเลยก็ได้เนาะ
อืม
ฮะ
อืม
ไว้โจ๊กหมูเนี่ยแหละ เหลืออาหาร
คันแม่นปลาสดนี่เพิ่นก็สิขอดเกล็ดง่ายเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง
ที่บ้านเขาก็ทำโจ๊กปลานะปลาไหลอะเอาปลาไหลทำโจ๊กอร่อย
ขอดเกล็ดง่ายง่ายค่ะ
ทำเป็นทอดนะเหมือนปลาช่อนนะ อร่อยทำเค็ม ใส่ขมิ้นมินหมดเลยก็ได้เนี่ยไม่เหลือ กิน เนี่ย3-4 หาง ไม่ต้องหมดก็ได้นะใส่ครึ่งหนึ่งนะ แล้วแต่ หนังกลางโอ้ยกินโอ้ย Ngon không? Ngon chưa? Ăn luôn. ไก่ตัดผ้า
ขอดเกล็ดควักไส้แล้วเราก็สิเอามาล้างน้ำจ้า
ไก่ตัดผ้าทำเป็นฝั่ง
ล้างออกดีดีเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าปลาแดงนี่เพิ่นสิมักมีเกล็ดติดอยู่นำโตค่ะ เราสิถูเกล็ดออกให้หมดค่ะ เวลากินก็จั่งสิบ่ติดเกล็ดมันเนาะจ้า ล้างออกสองน้ำสามน้ำพู้นล่ะค่ะ จนกว่า สิสะอาดเนาะจ้า
สาว
ปลาเก๋านึ่งเหรอ
Mẹ lấy sách đi học đi con. Hôm nay cô giáo không gọi à? Thế hôm nay các bạn còn có gọi không?
ตื่นหมดจ้ะพี่น้องว่าแม่นมือคนค่ะ บัดได้แท้เป็นกุ้งค่ะ
Hả? Mà này các bạn
น่าสิเข้าไปตอนอยู่ในอวนเนาะจ้ะเนาะ ตอนถูกจับได้อยู่ในอวน
hết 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 buồn lâu ừ, lâu lắm rồi.
หลังจากที่เราล้างปลาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ปลาอิหยังก็ได้ค่ะ ปลา2 กิโลเนาะจ้า นุชสิใส่เกลือ หมักเกลือค่ะ 1 ช้อนโต๊ะจ้า หมักคนให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็เอาใส่ถุงแบบนี้จ้า หลังจากนั้นก็เอาไปเข้าไว้ในตู้เย็นค่ะ แช่ช่องฟรีซหรือว่าแช่ช่องธรรมดาก็ได้ค่ะ เนื้อปลาเวลาเราเอามาเฮ็ดกินก็สิเป็นเนื้อปลาที่แบบบ่เละนะคะ แล้วก็มีรสชาติขึ้นเนาะค่ะ เพราะว่าปลาพวกนี้เป็นปลาแช่แข็งนะคะ คันเราบ่หมัก ละแต่ว่าเราเอาไปแช่แข็งอีกรอบหนึ่งเนี่ย เนื้อปลาก็สิเปลี่ยนรสชาติไปค่ะ ก็สิเป็นแบบบ่มีรสชาตินะคะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้นุชแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ